ดีค่ะ โอ้สวัสดีวันพฤหัสนะคะเพื่อนๆเดินเดินเดินนะคะ
เดินอีกแล้ว
เดินจากกะสิบนาทีกันพี่น้อง หอบแล้วมื้อนี้ท้องเสีย กลับกลับเมียบ้านกับพี่น้องท้องเสีย กลับกลับบ้านนะคะ พอดีมาเจอพี่สาวกลางทางพอดี พี่สาวเลิกงานนะคะ เลิกงานแล้วก็มาเจอกันพอดีนะคะ แล้วก็เดินเดินนะคะ เดินกลับบ้านนะคะ เพื่อนๆเอ้ย เจอกันที่มดนะคะ อีกชั่วโมงหนึ่งนะคะ บ่ายโมงเจอกันที่มดนะคะ ที่ไปย่างเหรียญห่างกันพี่น้องมื่อนี่ จะไปซื้ออาหารไทยนะคะ จะไปเอเชียนะคะ จะไปร้านเอเชียนะคะ ออกไว้ก่อน ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่กดไลค์ให้นะคะเมื่อวานได้สองไลค์เลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่กดติดตามให้มาดามได้สองคนเลยนะคะ ขอบคุณน้องดาคนสวยด้วยนะคะ น้องดาให้สองให้สองกดติดตามให้สองคนนะเมื่อวานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องดาแล้วก็อีกคนหนึ่งอีกประเทศลาวนะคะ ประเทศลาวเวียงจันทน์เด้อพี่น้องเป็นพี่น้องกันนะคะ ที่กดติดตามมาดามWanลันลาสารคามอินโนเวนะคะ ได้จะมาชิกไหมพี่น้องประเทศลาวเพิ่นติดตามข่อย เพิ่นก็ฟังข่อยบ่ฮู้เรื่องดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นเบิ่งความติงตองของข่อย <laughs> เพิ่นเบิ่งการใช้ชีวิตข่อยอยู่ต่างประเทศเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าเพิ่นติดตามข่อยเพิ่นกดติดตามให้ ขอบคุณมากนะคะ ข่อยก็เว้าลาวได้ข่อยก็เว้าแต่ลาวเลยพี่น้อง ประเทศไทยประเทศลาวก็เป็นพี่น้องกันนะคะ ก็ติดตามกันนะคะ ข่อยก็สิกดติดตามเจ้าเด้อ บ่ฮู้ว่าอั่น สาวลาวข่อยก็ติดตามเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ดูนะคะ โรงเรียน เออเออล่ะ โคแกนเออล่ะ
เออเอากัน
เอาสั้น เออละเอาสั้น โอเคนะคะ ฮึบฮึบฮึบท้องก็เสียพ่อท้องพี่น้อง ก็สิฟ้าวย่างแบบฟ้าวๆอืม ท้องเสียท้องเสีย บัวพี่น้องเด็กน้อยอนุบาลแล้ว พี่น้องเอ้ยแขนหนักหนักยกแขนก็บ่ขึ้น ดูที่ยกแขนก็บ่ขึ้นพี่น้องแขนหนักหนัก บ่ฮู้ว่าแกล้งแขนกันพี่น้องอากาศก็เย็น ยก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  แกล้งแขนกันพี่น้อง แขนตายแขนตาย ลมนะคะวันนี้ลมนะคะอุ้ยเดี๋ยวขวดหนึ่งขวด ขวด มัน มัน เอาไปถุงเอาปกติข้าวขวดบุบุอย่างเงี้ยเอาไม้ทุ่งเอาในพอ
งัดเหรอ
เอาไม้ทุ่งเอาก็ได้อยู่นะทุกทีนะ ไม่ไม่เอาไม้แง่เขาขังไงเหรอเห็นมันปองในพอน
อืม กล่องแล้วมันก็หยอดได้
เออปองแล้วก็หยอดได้ เห็ดเอาสารพัดพี่น้องเงินบาทสองบาทก็เอาเบิดเก็บขวดน้ำมันทางความว่าได้จะขวดอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย หาสำรวจประเทศนอร์เวย์นะคะ อนุบาลเด็กน้อย เด็กอนุบาล เนี่ยพี่น้อง โอเคนะคะ บ๊ายบาย ยางยางฮึบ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  ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลตัวเองดีๆกันนะคะ โควิดพี่น้องบ่ว่าอยู่ประเทศใดบ่ว่าอยู่ประเทศไทยหรือประเทศนอร์เวย์ หรือประเทศใดๆก็ไม่เบิดพี่น้อง เราต้องอยู่ให้มันได้นะคะปรับตัวเองให้มันได้นะคะ
หลีกหลีกมันอย่าไปใกล้มัน
<sighs> อืม ไปไกลๆพี่น้องไปไกลๆโอ้ยมื้อนี้มื้อนี้มาดามขอโทษมาดามบ่ใส่แมสเด้อพี่น้องบอกแต่เพิ่นป้องกันตัวเองของคือบ่ใส่แมสสิว่า มื้อนี้ ข่อยย่างอยู่ในป่าแค่ กับพี่สาวนี่พี่น้องกับ มาดามพรนี่พี่น้อง เดินก็เลยบ่ใส่กันพี่น้อง ข่อยหายใจบ่ออก ข่อยใจจะขาด ขี้มูกก็ออกแน่ก็มาปิดดังแน่ปิดจมูกแน่ โอ้ย เวลาข่อยไปห้างข่อยก็ใส่ดอกพี่น้องเอ้ย เวลาไปร้านเอเชียข่อยก็ใส่แมสอยู่นะคะ
ต้นอะไรกระเทียม
อ่าตอนนี้บ่ใส่พี่พรเพิ่นใส่ข่อยบ่ใส่
มาดามกระเทียม
เฮ้ยนะ มันไม่ใช่กระเทียมมันเป็นต้นอะไร ต้นว่านน่ะ ต้นว่าน
มันกำลังแตก
เออมันคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่มันเหมือนอยู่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 นาบูที่เราออกกำลังกายน่ะบ้านเราน่ะ ถ้าถ้ากระเทียมมันจะต้นสีขาว อันนี้มันสีแดง ก้านมันไหนควัน โอ้พี่น้องท้องเสียพี่น้องย่างเอาเร็วกันพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้องพี่น้องท้องเสียท้องเสีย บ๊ายบาย โอ้ยขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะบ๊ายบาย